สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้กิจกรรมงานประจำเยอะ แล้วก็กิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์ก็อัดแน่นเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลย จะมาไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตอนนี้หน่อยกำลังจะสวดมนต์นะคะ ประจำปีสวดมนต์ข้ามปีแหละ ทุกๆต้นปีหน่อยก็จะสวดมนต์นะคะ108นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 8 แล้ว พรุ่งนี้ก็จะครบ 9 วันต่อกันนะคะ ซึ่งทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะสวดมนต์นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะชอบมาเปิดไพ่นะคะ ก่อนที่จะสวดมนต์วันนี้ เอ๊ะหน่อยจะเอา อะไรดี เอาอย่างนี้ดีกว่า หน่อยเปิดไพ่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลย topic เจอกันครั้งสุดท้ายเขารู้สึกอย่างไรกับเราดีกว่าเนาะเขาคนนั้นนะคะ ซึ่ง แสดงว่าคนที่มาดูคลิปนี้จะต้องอยู่ในสถานะแอบรัก แอบชอบ มีคนที่สนใจ แล้วก็คนคนนั้นก็อาจจะก็อยู่ในวงสังคมนะคะ ได้พบได้เจอกันแล้ว อยู่ในสังคมอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่ได้พบเจอตัวเป็นๆกันแล้วนะคะ มันก็จะเข้าสู่คำถามที่ว่าพบกันครั้งสุดท้ายเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ หน่อยขอ3ใบเท่านั้นนะจ๊ะ เอา1โอ้โห The Devil คุณไปทำอะไรให้เขา รู้สึก ลุ่มหลง <laughs> ไม่มีกลิ่ง1เหรียญไพ่ใบสุดท้าย แสดงว่าเขาคนนี้ King of Swords การที่คุณได้พบเจอกับเขาครั้งล่าสุดนะคะ คุณต้องไปทำเสน่ห์ใส่เขาแน่เลย The Devil มันมีเรื่องของ แสดงว่าหลังจากที่พบเจอกันแล้วครั้งสุดท้าย คุณต้องไปทำให้เขารู้สึก เอ๊ะ หรือรู้สึกว่าคุณต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแน่เลย จึงทำให้เขารู้สึก เหมือนกับแบบ ตื่นเต้นที่ได้พบเจอคุณครั้งนี้ หรือพอพบเจอคุณแล้วกลับไปนอนคิดถึง หรือกลับไปนอนนึกถึง หรือเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างที่ไปสะกิดใจเขาอะทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมที่ผ่านมาเราเขาอะนะคะ เอ๊ะทำไมที่ผ่านมาเราไม่ได้ให้ความสนใจคนคนนี้ แต่พอทำไมครั้งสุดท้ายเพื่อได้พบเจอกัน หรืออาจจะถึงขั้นแบบ มองตากันได้แบบว่าสบสายตากันบ้างนะคะ เพราะว่าคุณสองคนเป็นคนที่ ไม่แสดงความรู้สึกไม่แสดงออกนะคะ ซึ่งจริงๆเรามาอ่านเนี่ยในสถานะที่เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเขารู้สึกยังไง แต่เรามั่นใจว่าเราอะมีอะไรที่พิเศษกับเขา หรือว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในความคิดอยู่ในมโนอยู่ใน จะหลับจะตื่นหรือทำกิจกรรมอะไร ถ้าว่างเมื่อไหร่ปุ๊บคนคนนี้จะต้องเข้ามาอยู่ในความคิดของคุณ เพราะว่ามันเหมือนกับมีบ่วงพันธนาการ มันเหมือนกับมันลุ่มหลง มันเหมือนกับแบบไม่สามารถตัดเขาออกจากหัวได้ มันก็เลยตรงกับคำถามของหน่อยที่ว่าวันนี้นะคะว่าครั้งสุดท้ายที่เขาเจอเรา เขาครั้งสุดเจอกันครั้งสุดท้ายนะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ เขามีความรู้สึกว่า มันอาจจะถึงจังหวะเวลา1เหรียญนะคะ หรือว่าบางทีเขาจะต้องได้มีการมาเหมือนกับลองคิดทบทวนความรู้สึกตัวเองใหม่นะคะ ว่าจริงๆแล้วนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ หรือว่าคุณมีอะไรพิเศษนะคะ จากคนอื่นๆอย่างเงี้ย มันเหมือนกับพอได้เจอกันล่าสุดแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเราจะลองมองคนคนนี้ดีดู หรือเราจะลองมอง คนคนนี้ใหม่ อันนี้คือความคิดของเขาอะนะคะ เพราะว่า1เหรียญมันเป็นเหมือนกับแบบ ทุกคนเห็นอันนี้ไหม มันเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่ จะบอกว่ายังไง มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเหนือความควบคุมอะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็คือปาฏิหาริย์หรือว่าเงินที่มาจากสวงสวรรค์ หรือว่าการได้รับแบบโชคลาภหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นเหมือนกับมันเป็นปิ๊งแวบ มันเป็นสิ่งที่เขาก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะมีการเอ๊ะ มีการรู้สึก แวบๆนะคะ ในหัวใจในความรู้สึกของเขาได้ เพราะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยนะคะ คุณอาจจะแต่งตัวน่ารัก เพราะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยที่พบเจอกันมันอาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ทุกคน อาจจะเป็นการแต่งกาย อาจจะเป็นการแต่งตัว การแต่งหน้าปฏิกิริยา หรือคุณทำให้เขาเห็นถึงความ เปลี่ยนแปลงหรือว่าความแตกต่าง หรือว่าคุณอาจจะมี ปฏิกิริยาปฏิสัมพันธ์กับเขาที่เปลี่ยนแปลงไป หรือทำให้เขารู้สึกเอ๊ะมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ ทุกคนมันก็เลยทำให้เขารู้สึกเริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วล่ะที่อยู่นะคะ พอเห็นครั้งสุดท้ายแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า มันคงถึงจังหวะเวลาแล้วแหละที่ต้องมาลองคิดดูนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ การเผชิญปัญหานะคะ ต้องมาลองคิดดูแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรนะคะ อันนี้มันก็เป็น part แรกนะคะ ที่ครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกนะคะ มันมีเรื่องของการลุ่มหลง มันมีเรื่องของ หน่อยกลัวจะเป็นอะไรที่แบบว่าคุณอาจจะ ได้เขาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ ในการรักตัวเอง ในการทำอะไรเพื่อตัวเอง พอคุณหันกลับมารักตัวเอง ทำอะไรเพื่อตัวเอง ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น หรือมีพัฒนาการอะไรมากยิ่งขึ้นเนี่ย จากการที่บางคนเป็นคนที่เห็นกันทุกวัน หรือว่าบางคนนานๆเห็นกันที แต่พอมาเห็นอีกที มันมีความรู้สึกปิ๊งแวบ มันมีความรู้สึกแบบ เปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมันก็นะคะ เรื่องนี้มันเป็น part แรกของความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวหน่อยขอ1ใบนะคะ ให้ไพ่แนะนำว่าโอเคแล้วถ้าเผื่อว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกเอ๊ะ มีความรู้สึกเอาเก็บกลับไปคิด มีความรู้สึก มีความมันหล่นมาเยอะหน่อยไม่เอานะคะ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราอาจจะมีอะไรที่มากกว่าคนอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ย หน่อยขอคำแนะนำ1ใบว่า อ่ะ แล้วจากนี้นะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเรานะคะ Six of Cups ค่ะ อยากมีกระดิ่งอีกแล้ว กริ๊ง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 นะคะ อันนี้มันคือนะคะ Six of Cups มันคือการทำ มันเหมือนกับมันเป็นการ Six of Cups มันเป็นการจะบอกว่ายังไง ตามภาพเลยก็คือ มันเหมือนกับมันเป็นความรู้สึกซึมลึกอะ มันเหมือนกับเป็นแบบค่อยๆ คือเราอะเป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ พอเราปล่อย energy พลังงานบวกออกไปอะ มันก็เหมือนกับมันจะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ความหมายของไพ่ที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือจงทำสิ่งดีๆ ปล่อยพลังงาน energy สิ่งดีๆออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันในออนไลน์ ทางช่องทางต่างๆนะคะ คุณก็ทำในสิ่งที่คุณทำเหมือนที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ มันถึงทำให้เขารู้สึกเอ๊ะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ปล่อยพลังงาน energy สิ่งดีๆออกไป ก็จงปล่อยพลังบวกออกไปนะคะ ทำสิ่งดีๆ เขาบอกว่าการที่เราจะเจอคนที่รักเรานะคะ จริงเนี่ย มันต้องเป็น ถ้าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดี คือช่วงที่คุณก็รักตัวเองมากพอนะคะ การที่เรารักตัวเองมากพอ การที่เราปล่อยพลังงาน energy พลังบวกออกไป ยังไงคุณก็จะดึงดูดคนที่ เห็นคุณค่าในตัวเรานะคะ แล้วก็รักในสิ่งที่เราเป็น เพราะเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือพยายามเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่เรา เราต้องเป็นในสิ่งที่ ตัวเองมีความสุข เพราะคนที่มีความสุขมักก็จะดึงดูดคนที่ มีพลังบวกนะคะ energy ดีๆออกมาเช่นมาหาเราเช่นกันนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำเลยก็คือสิ่งไหนที่คุณทำหรือคุณแสดงออกว่าคุณรักตัวเองอย่างแท้จริงแล้วนะคะ จะดึงดูดนะคะ คนที่ใช่หรือจะดึงดูดคนที่อยู่ในใจของคุณคนนั้นเข้ามานะคะ ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ เพราะมันเป็นเหมือนกับแบบ6ถ้วยมันคือเรื่องของ ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตามไพ่ก็คือถ้าเป็นคำแนะนำก็คือ เราก็จงทำในสิ่งที่เราทำเห็นว่าดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันพอกพูน ให้มันพอกพูนขึ้นนะคะ แล้วมันเหมือนกับมันเป็นรักซึมลึกอะทุกคนนะคะ เอาเป็นว่ายังไงหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ <laughs> ราชินีถือไม้เท้า จงมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณแสดงออกมันคือสิ่งที่ดึงดูดนะคะ ดึงดูดคนให้เข้ามานะคะ คนดีๆเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม เรื่องความรักเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนค่ะทุกคน จะใช้เวลาพิสูจน์นานแค่ไหนนะคะ หากคุณยังอยู่ในจุดที่คุณมีความสุขในสิ่งที่คุณเป็น ใครที่เข้ามาก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณเสียใจได้ ถ้าเผื่อไม่ใช่ตัวคุณเองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ อย่าลืมน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ แล้วก็อนุโมทนาสาธุกันนะคะ รับบุญร่วมกัน เดี๋ยวหน่อยจะไปสวดมนต์แล้วนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ หน่อยไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย